สวัสดีครับเว็บเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอตอนงานฉลองสันติภาพนะครับ ก็เป็นงานประจำปีจังหวัดชลบุรีนั่นแหละนะครับ เราไปชมรายละเอียดนะฮะงานที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดชลบุรีนะครับ งานฉลองสันติภาพ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 นะครับ ไปชมรายละเอียดกันเลยครับเชิญครับ ที่มาของพระพุทธสิหิงค์ชลบุรีเนี่ยเริ่มจากงานประจำปีก่อนงานประจำปีของจังหวัดชลบุรี ในปีพ.ศ. 2475 เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะฮะ ก็เป็นการจัดงานของทุกๆจังหวัดนะฮะโดยคณะราษฎรแต่ละจังหวัดจัดขึ้นนะครับเป็นงานเฉลิมฉลองประชาธิปไตยฉบับแรก ในช่วงนั้นเนี่ยก็ จัดในช่วงเทศกาล ในช่วงตรุษจีนจะจัดในช่วงตรุษจีนเป็นหลักนะฮะประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็ใช้ชื่อว่างานฉลองสันติภาพนะครับมาปีพ.ศ. 2479 เนี่ย ใช้ชื่อว่างานประจำปีจังหวัดชลบุรีนะครับเพราะว่ามีหลักฐานเป็นสูจิบัตรการจัดงานนะครับ งานประจำปีจังหวัดชลบุรีก็มาหยุดในช่วง ประมาณ 8-9 ปีนะครับเป็นช่วงของสงครามไทยอินโดจีนแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ในปีพ.ศ. 2490 โดยใช้งานประเพณีตรุษไทยเป็นหลักนะฮะ ก็เริ่มระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 เมษายน 2490 นะครับต่อมากระทรวงการคลังเนี่ยก็จัดให้มีการเก็บค่ากรมหรสพงานประจำปี คราวละมากๆนะฮะแต่ยกเว้นการเก็บงานประเพณีกับงานวัด นะครับถ้าจัดงานประเพณีกับงานวัดเนี่ยเขาไม่ต้องเสียค่ากรมหรสพ ในปีพ.ศ. 2501 นะฮะที่ประชุมงานประจำปี ก็อยากจะให้เลื่อนงาน ให้ตรงกับเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีของไทย จะได้ไม่ต้องเสียค่าอากรมหรสพ และหนึ่งในคณะกรรมการก็มีความเห็นว่าถ้าเลื่อนให้ตรงกับงานสงกรานต์เนี่ยควรจะมีงานทำบุญเลี้ยงพระปิดทองสรงน้ำพระ เหมือนกับ ที่กรุงเทพนะฮะจัดนะฮะปิดทองสรงน้ำพระพระพุทธสิหิงค์ในวันสงกรานต์ แต่ในปีพ.ศ. 2501 เนี่ยเตรียมการไม่ทันนะ ก็เลยต้องเลื่อนไปปีหน้านะครับ และในปีพ.ศ. 2502 ที่ประชุม โดยนายแสวงรุจิรัตน์เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะ พลตรีสิริสิริโยธินและนายอาทึกสวัสดิมงคล ก็ได้รับมอบดำเนินการในงานประจำปีจังหวัดชลบุรีปี 2502 แล้วให้กรมศิลปากรจำลองปูนปลาสเตอร์องค์พระพุทธสิหิงค์ เพื่อให้ประชาชนได้ชมพุทธลักษณะ และร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างองค์พระพุทธสิหิงค์ แล้วก็ได้นำพระพุทธรูปองค์ต่างๆขึ้นมาปิดทองสรงน้ำพระ ไปก่อนนะฮะเป็นการชั่วคราว และในเดือนตุลาคมปี 2502 นายแสวงรุจิรัตน์ได้รับคำสั่งให้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก และนายนาถมนตะเสวีก็มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ในปีพ.ศ. 2503 นะ งานประจำปีจังหวัดชลบุรี จึงมีชื่อว่า งานหล่อพระพุทธสิหิงค์งานสงกรานต์ชลบุรี และในวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2503 เวลา 17:30 น.พระเถรานุเถระ 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์ เวลา 19:30 น.เริ่มสวดพุทธาภิเษก และปลุกเสกโลหะที่จะนำมาหล่อพระ และก็มีพระอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ 16 รูปนะครับนั่งปรก และในวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2503 เวลา 15:08 น.ถึง 17:08 น.ก็ได้ทำพิธีเทโลหะเงินหล่อองค์พระพุทธสิหิงค์ การดำเนินงานหล่อพระพุทธสิหิงค์เพื่อเป็นพระคู่มิ่งคู่เมืองของชาวชลบุรี ก็ได้ดำเนินงานหล่อที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ก็คือเทศบาลเมืองชลบุรีปัจจุบันนี้นะฮะในสมัยนั้นเนี่ย บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนั้นคือจุดที่ตั้งของเทศบาลเมืองชลบุรีปัจจุบันนะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นพระพุทธสิหิงค์ที่สร้างด้วยเนื้อเงินบริสุทธิ์เป็นองค์แรกและองค์เดียวในประเทศไทย สร้างโดยกรมศิลปากร องค์พระเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์หนักถึง53กิโลกรัม ฐานพระเป็นทองสำริดหนัก73กิโลกรัม โดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โสมวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นประธานในพิธี นะครับภาพนี้ก็สมเด็จพระพุทธจารย์โสมวัดสุทัศน์เทพวราราม กำลังเจิมหุ่นพระพุทธรูปพระพุทธสิหิงค์นะครับ ภาพทางซ้ายมือ ก็เป็นภาพมหาราชครูจากเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ กำลังประกอบพิธีพราหมณ์ เมื่อหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้อัญเชิญไปยังวัดเบญจมบพิตร คำกราบทูลของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีแด่ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสขนานนามถวายเจิมพระพุทธบัลลังก์และถวายผ้าพัตตาภรณ์ พระพุทธสิหิงค์ณพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรพระนคร ในวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2504 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชกิติโสพลมหาเถระ ทรงประกอบพิธีถวายนามพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคลสิรินาถพุทธบริษัทราชกุศลสามัคคีชลบุรีปูชนียบพิตร ซึ่งมีความหมายว่าขอให้พระพุทธสิหิงค์พระองค์นี้ จงสถิตเสถียรเป็นมิ่งขวัญ ที่เคารพสักการะบูชาของประชาราษฎร์ชาวชลบุรี และพุทธบริษัททั่วไปตลอดกาลนิรันดร ภาพนี้ก็สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะครับสมเด็จพระสังฆราชกิติโสพลมหาเถระ ถวายเจิมพระพุทธบัลลังก์และถวายผ้าพัตตาภรณ์พระพุทธสีหิง พระยาศรีมหาเกษตรอัญเชิญมงคลบัตรขนานนามพระพุทธสีหิงชลบุรี พระภิกษุสามเณรวัดเบญจมบพิตรทั้งหมดนะครับก็ออกมาส่งพระพุทธสีหิงที่หน้าวัดเบญจมบพิตร ขบวนอัญเชิญองค์พระพุทธสีหิงประกอบด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันอัญเชิญองค์พระพุทธสีหิงสู่จังหวัดชลบุรี ในวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2504 ก็ตรงกับวันมาฆบูชานะครับ พระยาศรีมหาเกษตรอัญเชิญพระพุทธสีหิงเข้าสู่เขตจังหวัดชลบุรี นายประโยชน์เนื่องจำนงนะครับก็นำขบวนช้างและประชาชนมาร่วมอัญเชิญพระพุทธสีหิงพร้อมใจกันถวายสักการะ พุทธบริษัทไทยจีน กราบสักการะบูชาพระพุทธสีหิงเนืองแน่น ตลอดวันตลอดคืนในวันที่อัญเชิญพระพุทธสีหิงถึงจังหวัดชลบุรีณประรำพิธีหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2504 เปิดโอกาสให้ประชาชนชาวชลบุรีถวายสักการะบูชา มีการประกอบพิธีเบิกพระเนตรในอุโบสถวัดอรัญญิกาวาสหรือวัดป่า ในวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2504 ในปีพ.ศ. 2504 ก็ได้มีการจัดตั้งเหล่ากาชาดขึ้นทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย ก็ไม่ต้องมีการจัดงานหลายครั้งหลายคราว จึงได้รวมงานประจำปีจังหวัดชลบุรีขึ้น ในวันที่ 9 ถึง 17 เมษายน ปี 2504 เป็นชื่อใหม่ว่า งานนมัสการพระพุทธสีหิง งานสงกรานต์และงานเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีเป็นต้นมา ในวันที่ 8 มกราคม 2509 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดหอพระ และเอกอัครราชทูตอินเดีย ทูลถวายต้นโพพุทธคยาซึ่งเป็นหน่อ จากต้นพระศรีมหาโพธิ์สูงประมาณ9 นิ้ว ให้ทรงปลูกในบริเวณหอพระ เพื่อความร่มเย็นเป็นสิริมงคลของชาวชลบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสายสูตรเททองหล่อพระพุทธสิหิงค์ณศาลากลางจังหวัดชลบุรี วันที่ 8 มกราคม 2509 การแห่องค์พระ การปิดทองพระ สรงน้ำพระ การเจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารพระจึงเป็นงานประเพณีสงกรานต์ของชาวชลบุรี ที่สมบูรณ์แบบ ตั้งแต่พ.ศ. 2509 เป็นต้นมา นี่ก็เป็นเข็มกลัดแหนบและเหรียญที่ระลึกกรรมการ งานนมัสการพระพุทธสิหิงค์งานสงกรานต์และงานกาชาดจังหวัดชลบุรีนะครับ การนะฮะ ของแต่ละปีตั้งแต่ปี 2502 นะเนี่ยนะครับ ก็ดูตามภาพเลยนะครับก็ผมเป็น คณะกรรมการกองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับก็จัดตะกร้อลอดห่วงมายาวนานเลยนะฮะก็จะมีเหรียญคณะกรรมการแต่ละปีแต่ละปีนะฮะเนี่ยครับผมก็รวบรวมไว้นะครับ ก็เก็บไว้นะ มีไม่ครบหรอกครับก็จะมีประมาณปี 253 38 39นะเริ่มตอนนั้นที่เริ่มได้มานะฮะตอนเป็น นักกีฬาไม่ได้ นะครับได้ตอนเป็นผู้จัดงานเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับในงานประจำปีจังหวัดชลบุรีนะก็ได้เหรียญมาแต่ละปีแต่ละปีตามนี้เลยนะครับ นะปีละเหรียญนะเนี่ยนะครับปีละเหรียญนะครับ งานฉลองสันติภาพเนี่ยเป็นชื่อที่ชาวบ้านคนเก่าคนแก่ เรียกติดปากกันมาช้านาน และงานประจำปีจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก การจัดงานประจำปีในยุคแรกๆนั้นพ่อค้าข้าบดีเป็นผู้จัดนะครับและทางราชการเป็นฝ่ายเสริม บริเวณงานเนี่ยจะใช้ตั้งแต่ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขนะครับไปจนสุดเรือนจำ เป็นที่จัดแสดงมหรสพ และถนนวชิรประการทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นร้านค้านะครับ ส่วนชายด้านล่างศาลากลางจังหวัดชลบุรีในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นโรงงิ้วและโรงโขน ส่วนซุ้มประตูงานเนี่ยสร้างด้านหน้าที่ทำการไปรษณีย์นะครับสร้างขวางถนนวชิรประการนะครับ และใช้ประกอบพิธีเปิดงานตัดริบบิ้นมีลูกโป่งผูกติดผ้าแพรนะครับคลุมป้ายเปิดงานด้วย การจัดงานประจำปีจังหวัดชลบุรีในระยะแรกๆนั้นนะครับทหารเรือกรมนาวิกโยธินสัตหีบเป็นกำลังสำคัญนะครับจะมีการจัดแสดงกลางแจ้งต่างๆของทหารเรือในตอนบ่ายของทุกวัน และในช่วงต่อมาก็มีการประกวดร้านค้าของแต่ละอำเภอ มีร้านค้าจากต่างจังหวัดมาออกร้านเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้บริเวณงานเนี่ยมีความสวยงามสว่างไสว ไปด้วยแสงสีเสียงนะครับ ก็งดงามตะการตาเลยนะครับ และในปีพ.ศ. 2519 นะครับประธานจัดงานก็ได้กราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานเปิดงาน ก็นับว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของงานประจำปีจังหวัดชลบุรีเลยนะครับ นะครับจุดเด่นของงานประจำปีจังหวัดชลบุรีเนี่ยในทุกๆปีเลยนะสมัยก่อนเนี่ยเขามีการเก็บบัตรค่าผ่านประตูนะครับ ก่อนวันเปิดงาน1วันเนี่ยเขาจะเปิดให้เข้าชมงานฟรีนะครับเขาเรียกว่าวันลองไฟนะฮะ วันนี้คนจะเยอะมากๆเลยนะแบบไหลเข้างานกันเลย มันเหมือนการทดสอบแสงสีเสียง คล้ายเป็นหนังตัวอย่างนะ ก่อนที่จะมีการเริ่มงานในวันต่อไปนะเขาเปิดให้ชมฟรีนะครับแล้วก็วันสงกรานต์กับวันสุดท้ายของงานประจำปีเนี่ยคนจะแน่นทุกตารางเมตรเลยนะ แบบว่าไหลเข้างานกันเลยนะครับ ปัจจุบันนี้รูปแบบการจัดงานเนี่ยน่าจะช่วงประมาณปี 2540 เป็นต้นมาเนี่ย ไม่มีการเก็บค่าผ่านประตูเสน่ห์ของงานประจำปีจังหวัดชลบุรีก็เริ่มทยอยหมดเสน่ห์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะหน่วยงานราชการเป็นบุคคลต่างจังหวัดเข้ามาทำงานที่ชลบุรีก็ไม่เข้าใจรูปแบบของงานฉลองสันติภาพเดิมๆของคนชลบุรีอย่างแท้จริง ก็ใช้วิธีให้เอกชนเนี่ยเหมาจัดงานทีเดียวไปเลยนะฮะ ในส่วนของราชการก็ทำแบบผ่านๆไปในแต่ละปีนะฮะ ความสำคัญของหอพระพุทธสิหิงค์ ก็อยู่นอกงาน นะครับอยู่นอกบริเวณงานเลยนะฮะ แล้วก็กองกีฬาไทยและพื้นเมืองซึ่งอยู่บริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์รัชกาลที่5เนี่ย ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามศาลากลางจังหวัดพอดีก็ถูกปิดล้อมด้วยเวทีกลางและร้านขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ นะครับยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปงานฉลองสันติภาพความยิ่งใหญ่ของงานฉลองสันติภาพในอดีต ก็ยังมีเรื่องราวให้เล่าขานอีกมากมาย ในปีพ.ศ. 2563 และปีพ.ศ. 2564 เนี่ยไม่มีการจัดงานประจำปีนะฮะก็เว้นมา2ปีละนะครับก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ก็ขอสรุปว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 เป็นต้นมาเนี่ย งานประจำปีจังหวัดชลบุรีหรืองานฉลองสันติภาพเดิมเนี่ย ก็กลายเป็นมหกรรมขายเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกแทนที่ไปแล้วนะครับ และด้วยเหตุและผลและปัจจัยด้านอื่นๆมองดูแล้วงานประจำปีจังหวัดชลบุรี จะกลับมาให้เหมือนเดิมน่ะยากขึ้นนะครับ ก็ด้วย ความที่ว่า คนที่มีหน้าที่เนี่ยมารับราชการในตัวเมืองชลบุรีเนี่ยเขาไม่ใช่คนชลบุรีนะไม่มีใครผิดใครถูกนะฮะ ก็ขอให้ เป็นตำนานของงานฉลองสันติภาพที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุด และให้อยู่ในความทรงจำของชาวจังหวัดชลบุรีตลอดไปนะครับ ผมในนามตัวแทนของกองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชลบุรี ก็คงทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆนะในกองกีฬาไทยและพื้นเมืองนะ ก็จัดกีฬาตะกร้อลอดห่วงนะ ก็มีโอกาสเข้าไป ชี้แจงในห้องประชุมของ ศาลากลางจังหวัดนะฮะเมื่อปี 2562 นะฮะ ก็ชี้แจงไปแล้วตามที่เสนอไปนะครับแต่คาดว่าจะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยต้องให้ ความสำคัญกับคนพื้นที่ที่มีความรู้มีความสามารถมากกว่าให้กับหน่วยงานราชการเป็นผู้จัดนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปเว็บเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชล จะนำเสนอเรื่องราวดีๆของจังหวัดชลบุรีเรื่องอะไรนั้น ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้จบแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ